อันนี้ที่อาจารย์ยกขึ้นมาให้ดูเนี่ย ปลัดขิกหรืออีกในหนึ่งเขาเรียกศิวลึง ศิวลึงก็คือหมายถึงว่าลึงของพระศิวะ อันนี้ก็ตามความหมายเขาบอกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันต้องเกิดจากตรงเนี้ยเป็นตัวก่อกำเนิดเป็นตัวก่อกำเนิด เพราะว่า เขาถือว่าเป็นลึงพระศิวะ อันนี้ว่า สมัยก่อนเนี่ยที่วัดโพธิ์ท่าเตียนก็จะมีศิวลึงอยู่แท่งหนึ่งรู้สึกสลักเป็นหิน เขาเชื่อกันว่า ถ้าสตรีนี่ไม่มีลูกอยากได้ลูก ก็ไปบนบานกับศิวลึงเนี่ย แล้วก็ จะได้ลูกสมความปรารถนา อันนี้ว่า <coughs> ไอ้คติเนี่ย มันก็ มีการสร้าง ปลัดขิกเนี่ยขึ้นมา หลายสำนักด้วยกัน หลายสำนักด้วยกันก็นี่คาถาวิชาการเสกปลัดขิกก็มีเยอะ ตั้งแต่หลวงพ่อกีวัดหูช้างหลวงพ่อสละท่านก็มีวิชาทำปลัดขิก แล้วก็ ทางสายนครปฐมเนี่ย ผมก็ไปเรียนมาจากหลวงพ่อไสววัดปรีดาราม อันนี้หลวงพ่อไสววัดปรีดารามเนี่ย ท่านก็เรียนมาจากวิชาสายหลวงพ่อเหลือวัดสาชงโงกหลวงพ่อช่างวัดตากล้องหลวงพ่ออีสัตหีบ แล้ว <coughs> ก็เรียน มาจากสี่อาจารย์ด้วยกันเรียนมาจากสี่อาจารย์แล้วก็รวมเป็นหนึ่ง คราวนี้ถามว่า ปลัดขิกในบางสำนักก็บอกว่าแรงสัตว์กัดต่อยก็เอาน้ำล้างปลัดขิกเนี่ยแล้วเอาปลัดขิกไปจิ้มจิ้มจิ้มทาทา ก็จะบรรเทาอาการ ปวดไปได้แล้วว่าถ้าเป็นเมตตาโชคลาภค้าขายก็บอกว่าเอาปลัดขิกเนี่ยจุ่มน้ำวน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  แล้วมาประพรมสินค้าจะขายดิบขายดีขายคล่องแล้วก็ บางเจ้าก็ครูบาอาจารย์ให้คาถาท่องมาก็คาถาที่ใช้นี่ส่วนใหญ่ก็ถ้าฟังดูก็อาจจะลนนิดนึงแต่ว่าโบราณเขาเรียนกันมาอย่างนั้นจริงๆ คราวนี้ถามว่าแม้กระทั่งคนจะคลอดลูกเนี่ยเขาบอกลูกดีๆโอ้เจ็บท้องตั้งแต่เช้าถึงค่ำเนี่ยเด็กก็ยังไม่ยอมเกิดออกมาบางคนเขาบอกว่าเอาปลัดขิกเนี่ยไปจุ่มน้ำวนวนวนแล้วอธิษฐานว่า พ่อขิกเอ๋ยพ่อเอาเข้าได้พ่อต้องเอาออกได้นะขอให้ลูกออกมาง่ายๆพ่อเอาเข้าไปแล้วพ่อเอาออกมาสักทีเถอะเขาบอกว่าเขาทดลองทำกันแล้วได้ผล คือปรากฏว่าสิ้นแรงอธิษฐานเนี่ยให้คนท้องที่คลอดลูกยากเนี่ย ได้จิบน้ำมนต์แล้วก็พรมหัวหน่อย แล้วก็ลูบๆทาทาที่ครรภ์ของนางหน่อย เด็กก็จะเคลื่อนคลอดออกมาอย่าง ง่ายๆอันนี้ว่า ปลัดขิกเนี่ยก็สรรพคุณใช้ได้เยอะอย่างที่บอกว่าตาม คติเนี่ยของเราก็คงจะได้ ความเชื่อมาจากทาง ฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ ว่านับถือว่าเป็นศิวลึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นศิวลึงแล้วก็ถามว่า ศิวลึงนี่เป็นยังไง ก็จะพูดถึงว่าทางเมตตาเสน่หารันจวนใจมันก็แน่นอนแล้วครับเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายหรือสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ถ้าไม่มี ศิวลึงตัวเนี้ยผู้ให้กำเนิดเนี่ยก็ยากที่จะเกิดมาเหมือนกันแล้วครับ ก็เหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็รักกันคราวนี้ผมถามว่า จิตใจที่ มีเสน่หามากที่สุดเนี่ยขณะนั้นก็คงจะเกี่ยวกับเรื่อง เกิดความกระสันมีกามนะฮะจิตใจนี่มันจะหยาดเยิ้มหวานยิ่งกับน้ำผึ้งอีกครับเพราะนั้นโบราณนี่ครูบาอาจารย์เขาก็รู้ถึงสภาวะจิตอย่างนี้ดีท่านก็เลยมีอุบายอันแยบยลว่า เอามาทำปลัดขิกอย่างเงี้ยแล้ว ก็เสก แล้วก็เอาไปค้าขายมั่งเอาไปทำน้ำมนต์ สะเดาะลูกให้ลูกคลอดออกมาง่ายๆมั่งแล้วก็แม้กระทั่ง ป้องกันพวกอสรพิษหรือเขาบอกว่าโดนแมลงป่อง แต่ <coughs> กัดอะไรหรือต่อยอย่างเงี้ยนะก็สามารถเนี่ยเอาปลัดขิกเนี่ยไปจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็บอกว่าพิษนี่ก็ จะคลี่คลายหายไปฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับมันอยู่ที่แรงอธิษฐานว่าท่านผู้ใดปรารถนาจะไปใช้อย่างไรใช่ไหมฮะ วัสดุที่ทำปลัดขิก ก็มีกันเยอะ คือสมัยก่อนนี่มีเกจิท่านหนึ่งเขาใช้ไม้เขยตายไม้เขยตายทำเป็นปลัดขิกก็มี ทำเป็นปลัดขิกก็มีบางทีก็ทำด้วย ไม้กะเนื้อไม้กะลาปังหา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม้กะลาปังหานี่เกจินี่รู้สึกจะไม่ได้ทำกันแล้วเพราะว่าเขามีกฎหมายห้ามครอบครองยกเว้นว่า สมัยก่อนเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยกฎหมายที่ยังไม่ออก ก็ยังมีขายกันตามท้องตลาดเพราะฉะนั้นก็เวลานั้นเนี่ย เขาขายกันเป็นพวงเลยสำเร็จรูปคือแบบว่าใช้แกะเป็นรูปปลัดขิกขายเป็นทีละร้อยยกร้อยซึ่งอาจารย์ก็เคยซื้อมาสมัยนั้นเขาขายกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายยังไม่มีกฎหมายห้ามออกมาครับ อันนี้ว่า ก็เอามาเนี่ยคือปกติกะลาปังหาเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นวัสดุที่ไม่อาถรรพ์ในตัวเขาบอกว่าพวกเนี้ยบางทีเขาไว้ตามบ้านตามเรือนเนี่ยมันก็มาป้องกันพวกภูตผีพายได้เพราะว่าเขาบอกปีศาจนี่กลัว เราในเนื้อไม้กะลาปังหาหรือพวกเนี้ย มันก็จะมีพวกกายสิทธิ์ที่แฝงอยู่ด้วยใช่ไหมมีกายสิทธิ์แฝงอยู่ด้วยคือของมันเกิดโดยธรรมชาติบางทีเป็นร้อยๆปีอยู่ท้องทะเลนะมันก็คล้ายๆว่าซึมซับแสง อะไรอย่างที่ว่าหนังจีนสุริยันจันทราอะไรพวกนี้ก็ซึมซับมีพลังเอาไว้เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เหมือนกับมีกายสิทธิ์อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นพอเราเอาพวกนี้มาแกะเนี่ยแล้วก็เราสามารถที่จะกล่อมกายสิทธิ์พวกนี้หรือไม้อาถรรพ์อะไรบางอย่างได้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าม้าพยศเนี่ยมีกำลังแรงแต่ถ้าเราสามารถจะควบคุมมันได้มันก็เป็นประโยชน์แก่เราคือมันให้โทษแต่มันก็ให้คุณอนันต์เช่นเดียวกันมันอยู่ที่ว่าเราต้องรู้จักใช้วิธีที่จะควบคุมเพราะฉะนั้น ก็ปลัดขิกเนี่ยก็มีสร้างกันเป็นเนื้อไม้กะลาปังหามั่งเป็นไม้ที่เป็นมงคลมั่งไม้เกยตายมั่ง หรือสารพัดไม้ที่จะหาได้บางคนก็ถึงขนาดว่าไปเอาไอ้สักกระเบือแม่ไม้อะไรเนี่ยคือเขาบอกต้องใช้จิบมาตอนที่แม่ไม้เขาไม่รู้นะห้ามไปขออะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีสักกระเบือพวกเนี้ยมันก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะบางทีก็มาแกะเป็นรูปปลัดขิกก็เอาไว้ใช้ก็ถือว่า ทางเมตตาทางโชคลาภค้าขายดีอะไรทำนองนั้นน่ะส่วนอันใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็ ปกติเขาจะเอาไว้ ใส่ในตะกร้าที่เก็บเงินหรือตู้เซฟที่เก็บเงินเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะพกไว้แล้วบางทีก็เอาปลัดขิกเนี่ยจิ้ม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 สินค้า ขอให้พ่อขิกโดนบันดาลให้ขายดิบขายคล่องขายได้ราคาแล้วก็ตัวเล็กนี่ก็บางทีก็อาจารย์ทำไว้เอาไว้พกติดตัวหรือห้อยก็ได้ฮะอันนี้ก็ทำด้วยไม้ประดู่หอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็อย่างที่บอกว่า อาจารย์เรียนวิชาอันนี้ปลัดขิกเนี่ยผมก็เรียนมาสายหลวงพ่อสละ แล้วก็หลวงพ่อเก๋วัดหูช้างแล้วก็มาเรียนจากหลวงพ่อสวัดหลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม ก็เรียนมา หลายสำนักอะฮะ แล้ว ก็มี เรียนมาหลายที่ฮะเพราะบางที ตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มจำไม่ได้คือจะทำทีนึงก็ต้องเปิดตำราดูแล้วว่า คือต้องทวนความจำเก่าๆขึ้นมาแล้วก็ มาปลุกเสกเพราะว่าโหอาจารย์เรียนวิชาไว้มากแล้วก็ไม่ได้ว่าทำวิชานี้ทุกๆวันนะบางวิชานี่คือเราทำครั้งหนึ่งแล้วมันเยอะพอสมควรบางทีต้องห่างไปตั้งหลายปีกว่าจะย้อนกลับมาทำก็มีครับ แต่บางวิชาบางอย่างก็ซ้อมทุกวันทำทุกวัน ก็มีอันนี้ก็จะจำไว้ ในพุงฮะคือหมายว่าเอ่ยปากเมื่อไหร่ก็ท่องได้ทันทีเลยครับคืออักขระที่ลงเนี่ยมันก็ คือมันก็ไม่ลงด้วยอะไรอีกะวิตินะอิติกาตาหน้ากันตุงเนหากันหาเนกันเนหากันหาเนลงเป็นอนุโลมปฏิโลมแล้วก็มะเอาเสวังพมาจิตตังมานี่มาจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย เอหิมานี่มามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลงด้วยหน้าปะชาตะ เยอะเยอะครับเพราะว่าสารพัดเลยเพราะว่าผมเรียนมาทั้งสาย วัดประดู่ทรงธรรมแล้วก็เรียนมาจากหลวงพ่อไสววัดปรีดาราม โอ้แล้วว่าคือโบราณเนี่ย วิชาปลัดขิกนี่มีหลากหลายมากเลยครับเพราะว่าจะพูดเวลาเนี่ยคงจะพูดไม่หมดเพราะว่าบางวิชาเรียนเสร็จแล้วไม่ค่อยได้ใช้นานๆก็เป็นตำราเก็บเอาไว้อันนี้ว่าลูกศิษย์ลูกหาจะมาขอเรียนอาจารย์ก็ต้องไปรื้อตำราออกมาให้ครับ